วันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเรามีจัดงาน Hospitality Day นะคะ ก็มีเชิญทาง ททท อ่า ทางรองผู้ว่าของททท มาพูดคุย แล้วก็มีอีก เจ็ด บริษัทที่เข้าร่วมทั้งในโรงแรม แล้วก็กลุ่มร้านอาหารนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยของอัป ขออัปเดตตัวททท หน่อยเหมือนกัน เพราะว่าความจริงก็เป็นไฮไลท์ของงาน เอ่อ ททท เนี่ยเขาคาดว่าปีนี้นะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านคน แต่ทั้งปีเนี่ยน่าจะจบอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบหก ล้านคนนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไปได้ ส่วนปีหน้าคาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ล้านคน คือเราจะเห็นว่าตัวเลข สามสิบแปด ล้านคนปีหน้าเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับปี สองพันสิบเก้า ที่ระดับแบบสี่ เกือบ สี่สิบ ล้านคน หลักๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวจีน ณ ตอนนี้จีนนะคะ ก็คิดอยู่สักเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว pre-COVID level จีนอาจจะยังไม่กลับไปเท่ากับก่อนโควิดนะคะ เพราะว่า ตอนนี้โครงสร้างของนักท่องเที่ยวจีนน่ะเปลี่ยนไปจากเดิม จากปี สองพันสิบเก้า ที่เราเน้นเรื่องของ ตัว volume ตัวนักท่องเที่ยวจีนที่เป็นอาจจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ราคาถูก แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในไทยส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจีนที่มาเที่ยวเอง เอ่อ ดังนั้นตัวถ้าเราดูหน้าถัดไปอะค่ะ จะเห็นว่าในแง่ของตัวรายได้เนี่ย เอ่อ มันจะสูงกว่า เพราะว่า โทษทีนะคะ รายได้อะค่ะจะสูงกว่า เพราะว่าในแง่ของ spending per head ของตัวนักท่องเที่ยวน่ะเพิ่มขึ้นมา ปัจจุบันนักท่องเที่ยวจีนน่ะใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ หกหมื่น บาทต่อคนอะไรอย่างเงี้ยต่อทริปนะคะ เทียบกับโดยรวมเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อทริปมันสูงกว่านะคะ แม้ว่านักท่องเที่ยวจีนจะไม่กลับเข้ามาเท่ากับก่อนโควิด แต่ว่าณตอนนี้เรามีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ประเทศอื่นๆเข้ามาชดเชยได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เช่นในตะวันออกกลางที่มีซาอุเข้ามา มีคูเวต มีอะไรเข้ามานะคะ ก็เลยเห็นว่ารายได้อะจะอยู่ที่ทั้งปีเนี่ยทางททท.คาดว่าอยู่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของก่อนโควิดนะคะ ในขณะที่วอลุ่มอาจจะไม่เท่า สำหรับอัปเดตอันนึงคือที่หลายๆคนจับตามองอยู่ก็คือทางมาตรการของทางภาครัฐที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ณ ตอนนี้มาตรการที่กำลังรอกันอยู่ก็คือเราเที่ยวด้วยกัน ทางททท.บอกว่าในแง่ของเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยน่าจะมีแน่นอน มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะมี แต่ว่าในแง่ของกรอบเวลาและ และตัวเม็ดเงินที่จะเข้ามามันเท่าไหร่ อันเนี้ยมันยังไม่มีความชัดเจน อ่า เรื่องมาตรการเนี่ยต้องรอทางรัฐบาลในแง่ของการจัดหาเงินในการพูดคุยของทางรัฐบาลนะคะ แต่ว่าคิดว่ายังไงก็มี ส่วนมาตรการที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือมาตรการเที่ยวเมืองรองแล้วได้ลดหย่อนภาษี หมื่นห้าพัน บาท อันเนี้ยเมืองรองต่างๆเนี่ยค่อนข้างได้ เซนติเมนต์ ที่ดี มีการจองมีแพ็กเกจต่างๆเข้าไปในเมืองรองนะคะอันนี้ก็ช่วยในแค่แง่ของ low season สำหรับเมืองรองได้นะโดยภาพรวมทางททท.เองก็ยังคงมั่นใจต่อการท่องเที่ยวของไทยในช่วง quarter สี่ซึ่งเป็น peak season ของเราแล้วต่อเนื่องถึง quarter หนึ่งนะคะรวมถึงปีหน้าที่ยังเห็นตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะเน้นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนักท่องเที่ยวที่มีเม็ดมีเม็ดเงินเข้ามาเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับททท.ส่วนในแง่ของทางบริษัทนะคะบริษัทต่างๆที่เราเชิญมาเนี่ยเจ็ดบริษัทโดยภาพรวมของตัวโรงแรมเนี่ยทุกบริษัทยังมีมุมมองที่ดีต่อการท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าเห็นการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวทั้งในไทยยุโรปและญี่ปุ่นอะไรเงี้ยรวมถึงมัลดีฟส์ที่ก่อนหน้านั้นเป็น concern ในไทยเนี่ยตัว RevPAR นะคะรายได้ต่อห้องพักโตยังในในแง่ของ quarter สามเนี่ยยังโตอยู่ประมาณสัก สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยแล้วแต่บริษัทนะคะก็ยังเติบโตอยู่ year on year ยุโรปโตอยู่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายุโรปใน quarter สามมีอีเวนต์ใหญ่เยอะคอนเสิร์ตมีโอลิมปิกอะไรอย่างงี้นะคะมัลดีฟส์ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะอาจจะฟื้นตัวแบบ single digit ถึง double digit นะคะแล้วแต่บริษัทแต่ว่ามัลดีฟส์ก่อนหน้านั้นมีเรื่องของการแข่งขันเยอะแต่ตอนนี้ ทิศทางก็คือเริ่มมี stable และเริ่มมีเทรนด์ของนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นและจากก่อนหน้านั้นเขามีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะ มัลดีฟส์ดีขึ้น โดยภาพรวม quarter สามดีส่วน quarter สี่เนี่ย ด้วยความที่เป็น high season ของตัว Key Market ก็คือทั้งไทยทั้งมัลดีฟส์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยพวก ในแง่ของทางบริษัทเขาค่อนข้างมั่นใจในแง่ของการฟื้นตัวของตัวโรงแรมนะคะ ส่วนธุรกิจอาหารอาหารเนี่ย มันจะค่อนข้างแตกต่างกัน CENTEL MINT อย่างเงี้ย Same Store Sales Growth ใน quarter สาม flat นะคะเซน Same Store Sales Growth ยังติดลบอยู่แต่ติดลบน้อยลงเมื่อเทียบกับ quarter สองนะคะส่วนบริษัทหนึ่งที่ เอ ยู เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นยังเป็นบวกค่อนข้างดีบวกประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ year on year เพราะว่า เอ ยู ได้อานิสงส์จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเพราะว่าตอนนี้รายได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากนักท่องเที่ยวและแล้วเขาออกสินค้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นโดยภาพรวมของร้านอาหารก็อาจจะมีแบบแตกต่างอยู่บ้างหรือยังมีเผชิญกับตัวของ consumption ที่ยังอ่อนตัวอยู่นะคะ โดยภาพรวมนะคะ ในกลุ่มโรงแรมเนี่ย top pick ของเราก็คือมิ้นยังเป็นมิ้นอยู่เพราะว่าเราดูตัวเลขของยุโรปทั้งรวมถึงไทยเนี่ยของมิ้นเติบโตได้ดีมากแบบ RevPAR โต double digit นะคะแล้วก็รวมกับ valuation ที่ค่อนข้างต่ำในขณะที่หุ้นตัวอื่นน่ะปรับขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมิ้นไม่ค่อยปรับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็ยังเป็นอีกหนึ่ง top pick ของเรานะคะเราแนะนำเป็น trading buy นะคะก็ราคา target price สี่บาทสี่สิบ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยได้เรื่องของการเติบโตที่ดีแล้วก็ portion หลักของเขาคือโรงแรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในไทยเลยเขาเป็นตัวแทนที่ดีของการโรงแรมในไทยนะคะส่วนร้านอาหารก็เป็น เอ ยู นะคะเป็น top pick ของเราเพราะว่า อ่าด้วยพูความพูมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเนี่ย Same Store Sales Growth เป็นบวกและบวกได้ดีมากนะคะ เอ่อสิขออัปเดตอีกอันนึงละกันคือด้วยตอนนี้คุยกันเรื่องน้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะคะ อัปเดตโรงแรมที่มีผลกระทบจากจากน้ำท่วมที่เชียงใหม่ที่ที่ผ่านมานะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมารอบที่รอบนี้หนักกว่ารอบก่อนถ้าเราจำกันได้ก่อนหน้านั้นสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์มีน้ำท่วมเชียงใหม่อันนั้นเนี่ยไม่ค่อยหนักโรงแรมไม่ต้องปิดแต่รอบนี้ค่ะเอ่อมันท่วมหนักมีถ้าอัปเดตนะคะ เอ ดับเบิลยู ซี มีสามโรงแรมในเชียงใหม่แล้วก็มีต้องปิดไปอีกหนึ่งไปหนึ่งโรงแรมเพราะโดนน้ำท่วมก็คือมีเหลียเชียงใหม่อันนั้นปิดลงไป เอ ดับเบิลยู ซี มี portion ของรายได้จากเชียงใหม่เยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทุกโรงแรมนะคะ portion อยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามองว่าผลกระทบมันน่าจะเป็นในระยะสั้นในสักหนึ่งสัปดาห์นี้เพราะว่าเราก็เริ่มเห็นเทรนด์ของตัวน้ำเริ่มลดลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรงแรมอื่นอีกสองโรงเอ่อ Marriott กับตัว Intercon ไม่ต้องปิดนะคะก็ยังเปิดให้บริการอยู่อีกอันนึงที่อีกเอ่ออีกบริษัทนึงที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวมิ้นท์ มิ้นท์มีอนันทราก็ต้องปิดให้บริการไปนะคะเพราะว่าเอ่อมีเขาติดแม่น้ำปิงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือโดยของมิ้นท์เนี่ยรายได้ในไทยคนไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอชั่นอันเนี้ยมันน้อยมากๆมันมันไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจจะน้อยที่สุดส่วนเซ็นเทลอ่าไม่ได้มีโรงแรมที่เป็นของตัวเองในอ่าในเชียงใหม่เป็นโรงแรมที่เขารับจ้างบริหารดังนั้นผลกระทบจำกัดมากส่วน Hop Inn เนี่ยมีหลากหลายพื้นที่แต่ว่าอ่าส่วน Hop Hop Inn ของเอราวัณเนี่ยเป็นมีหลายพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยรวมไม่ได้ท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีท่วมอยู่บ้างแต่ไม่ได้ท่วมมากดังนั้นโดยรวมอ่ะเรามองว่าผลกระทบมันมีแต่มันมีในระยะสั้นแล้วก็มีผลกระทบจำกัดเพราะโดยรวมไม่ไม่ได้มีพอชั่นที่ใหญ่เท่าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะของสิมีประมาณเท่านี้ค่ะพี่เอสค่ะ
ครับอันนี้ก็ตอบโจทย์คุณสุรชัยนะที่ถามว่าเอ๊ะโรงแรมในเชียงใหม่ได้รับผลกระทบเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าถามว่าเยอะสุดก็ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ
อาจจะปิดไปสักหนึ่งโรงแรมนะครับก็ contribute earning รวมๆโรงแรมในเชียงใหม่เนี่ยสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราก็คิดว่าเป็น
ค่ะ
short term เพราะว่าปริมาณน้ำก็เริ่มลดลงแล้วแล้วก็ในภาพรวมโรงแรมอื่นก็ผลกระทบจำกัดนะครับในภาพรวมนะครับอันนี้ก็คงต้องตามดูต่อนะนะครับถ้าไม่ได้เจอมรสุมโหมกระหน่ำนะครับภาพของตัวสถานการณ์น้ำก็น่าจะค่อยดีขึ้นปิดโรงแรมซึ่งตอนนี้กำลังเข้า
ใช่ค่ะ
high season ก็น่าจะไปต่อได้นะครับก็เดี๋ยวมองเป็นโอกาสแล้วกันถ้าเกิดหุ้นเหวี่ยงลงมานะครับขอบคุณคุณสิมากเลยครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ